ศรชลภาคสองเร่งแก้ปัญหาเรือประมงเวียดนามเข้าน่านน้ำไทยจับสัตว์ทะเลอ่าวไทย เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเรือตรีชัยนันท์ชูใหม่ รองผู้อำนวยการศรชลภาคสองได้รับมอบหมายจากพลเรือโทพิจิตรศรีรุ่งเรือง ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สอง และในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสอง ให้เร่งแก้ปัญหาเรือประมงจากประเทศเวียดนามที่เข้ามาในอ่าวไทยเพื่อทำการประมง ทั้งนี้ตามที่มีข่าวในสื่อโซเชียลและข่าวโทรทัศน์ว่าปัจจุบันมีเรือประมงเวียดนามได้ลักลอบเข้ามาทำประมงในเขตน่านน้ำไทยเป็นร้อยลำ และเพื่อเป็นการแก้ปัญหาตามที่เป็นข่าว ทัพเรือภาคที่สอง โดยพลเรือโทพิจิตรศรีรุ่งเรือง ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สอง และในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสอง จึงได้สั่งการให้ศรชลภาคสอง ดำเนินการแก้ปัญหาและพิสูจน์ทราบ โดยมีการจัดเรือตรวจการใกล้ฝั่งต่อหนึ่งหนึ่งสอง จากสถานีเรือสมุย เร่งเข้าพื้นที่ตรวจสอบบริเวณที่ได้รับแจ้งตามพิกัดจากเกาะสมุย พร้อมจัดเรือหลวงเทพา จากฐานทัพเรือสงขลา เข้าทำการตรวจสอบในพื้นที่ด้านทิศใต้เกาะกระ ซึ่งที่ผ่านมาทัพเรือภาคสอง ได้มีการจัดเครื่องบินบินตระเวนตรวจสอบ หลังจากที่มีข่าวเรือประมงต่างชาติ ลักลอบเข้ามาในพื้นที่รับผิดชอบ และจากการบินตระเวนที่ผ่านมาไม่พบเรือประมงจากเวียดนาม ซึ่งที่ประชุมได้สรุปสาเหตุและวิเคราะห์ปัญหาว่า เกิดจากการที่ได้รับแจ้งจากกลุ่มประมงว่ามีเรือประมงเวียดนามเข้ามาในพื้นที่ แต่เนื่องจากเป็นการรับแจ้งที่ไม่เป็นเรียลไทม์ ทำให้เรือประมงเวียดนามที่เข้าลักลอบมาได้หลบหนีออกไปก่อนที่เจ้าหน้าที่จะตรวจพบ และที่ผ่านมาได้รับแจ้งว่าตรวจพบเรือประมงต่างชาติ หนึ่งถึงสอง ลำเท่านั้น สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย